สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีธุระ ก่อนจะไปทำธุระขอแวะดื่ม กาแฟ เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ อ่ะไม่ใช่ กินอะไรดีเนาะ อยากกินหวานๆเย็นๆนะคะ คิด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 ซิคิดซิคาปูชิโน่ <laughs> ได้แล้วค่ะ เมนูที่ต้องการ ระหว่างรอชมวิวไป ถ่ายรูปตัวเองไป ว่างๆรอ แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวได้แล้ว สรุปเป็นชาเขียว ไม่ใช่ที่ร้องมา <laughs> โอเค ไปไปไป เราจะไปที่ไหนกัน สรุปมาที่โตโยต้าค่ะ เป็นโชว์รูม เอารถมาเข้าศูนย์ค่ะ ถึงเวลาแล้ว อ่ะ คุณแฟนก็นั่งรอชิวๆ อยู่นี่ครึ่งวันค่ะ โชว์เสื้อใหม่อีก อยู่นี่ครึ่งวันไม่ได้ไปไหนเลย ระหว่างรอก็นั่งเพลินไป อ่ะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ สีหมอกลูกรัก ค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะวันนี้ ไปทำธุระแค่นี้ สวัสดีนะคะ